เจ้าตัวนี้นะครับก็คือ Langsdom TN ยี่สิบสอง นะครับ เป็นหูฟังบลูทูธสไตล์ AirPods นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นกล่องที่ใช้สำหรับเก็บหูฟังนะครับ กล่องเนี่ยก็สามารถชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังได้นะครับ ชาร์จได้ สี่ถึงห้า ครั้งเลยนะครับ พอร์ตชาร์จตรงนี้นะครับก็จะเป็น Type C Fast Charge นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของเจ้าตัวหูฟังครับ รุ่นนี้นะครับดีไซน์มาแบบคล้ายๆเจ้าตัว AirPods สอง นะครับ อันเล็กกระทัดรัดนะครับ กล่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ มาดูหน้าตาเจ้าตัวหูฟังกันครับ นี่นะครับก็เป็นหูฟังนะครับ ก็จะเป็นหูฟังแบบ EarPods นะครับ อันนี้คือข้างขวานะครับ รุ่นนี้นะครับเพียงแค่หยิบออกมาจากกล่องนะครับ แล้วก็เปิดฝานะครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือข้างซ้ายนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์นะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ เสียงดีเบสหนักนะครับ แนะนำรุ่นนี้เลยครับ